สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะพาทุกคนมาดูนะคะ สะเดาทวายดกพิเศษนะคะ ซึ่งสามารถนะคะออกดอกได้ทั้งปีนะคะ ขออธิบายขยายความนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า มันจะเป็นไปได้ไงที่จะออกดอกทั้งปี ใช่ค่ะคำว่าทั้งปีก็คือมีการเว้นระยะ แต่ก็คือจะไม่มีฤดูกาลที่แน่นอนนะคะ อย่างที่จะพามาดูวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง นะคะ เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสะเดาพันธุ์ปกติทั่วๆไปนะคะ เขาจะหมดฤดูกาลไปแล้วนะคะ แต่สะเดาทวายดกพิเศษของเรานะคะ ยังมีให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อ่า นะคะ อันนี้เป็นการปลูกในภาชนะนะคะ เป็นตะเข่งเบอร์เบอร์หนึ่งนะคะ อ่า นะคะ สามารถปลูกได้นะคะ ในตะเข่งแล้วก็สามารถติดดอกได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ อ่า ที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเป็นการทำ นะคะ เป็นการทาบกิ่งนะคะ พอดีแสงมันเยอะหน่อยนะคะ จะดูไม่ค่อยชัดนะคะ ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นถุงที่เรามาเป็นเป็นการขยายพันธุ์โดยวิธีการทาบกิ่งนะคะ นี่นะคะ จะพาทุกคนมาดูนะคะ แล้วก็พามาดูว่าฤดูกาลนี้ ยังสามารถนะคะมีดอกได้นะคะ ทุกคนก็คืออย่างที่บอกค่ะ เขาไม่ได้มีฤดูกาลในการที่จะมีดอกนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ดอกของเขานะคะ นี่นะคะ ดอกของเขานะคะ ดอกของสะเดา นะคะ ทวายดกพิเศษนะคะ ทุกคน พามาดูนะคะนี่นะคะ เห็นไหม นี่คือดอกนะคะ อ่ะดูใกล้ๆนะคะ ใกล้ๆนะคะ นี่คือดอกนะคะ ดอก นี่นะคะ ดอกสะเดาทวายดกพิเศษนะคะ ทุกคน มีทุกทุกทุกเขาเรียกอะไรทุกก้านทุกช่อนะคะนะคะ มีทั้งหมดเลยนะคะนี่ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ อ่ะเป็นการปลูกใน เป็นการปลูกในภาชนะนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นการปลูกในภาชนะในกระถางนะคะนี่ อ่าให้ดูนะคะนี่นะคะ ปลูก ปลูกในตะขา กระถางแบบนี้นะคะนี่นะคะปลูกในกระถางนะคะ ไม่ได้ลงดินนะคะ ก็สามารถติดดอกได้นะคะ นะคะ อันนี้อันนี้เพิ่งลงใหม่นะคะ ทุกคนเป็นเป็นในตะเข่งนะคะนี่เป็นในตะเข่งนะคะ อ่าในตะเข่ง นะคะ นะคะ นี่ก็ ก็คือ ทำพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ก็คือ เราใส่ปุ๋ยธาตุอาหารเพื่อจะเอากิ่งก้านเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบบ้าใบนะคะอันนี้ดอกก็จะไม่ค่อยมีนะคะต้นนี้เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการดอกนะคะต้นนี้เราต้องการที่จะเอายอดเขานะคะ เราก็จะให้เขามียอดเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะไว้ขยายพันธุ์นั่นเองนะคะ ทุกคน อ่านะคะ ค่ะตรงนี้เป็นการปลูกในภาชนะทั้งหมดนะคะนี่ ในเข่งถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ อ่านะคะ นะคะทุกคน พาไปดู สะเดา ทวายดกพิเศษนะคะของสวนสมรมกำแพงแสนนครปฐมนะคะทุกคนที่สามารถมีดอกให้เรา ให้ให้เราได้กินทั้งปีนะคะทุกคน นะคะอ่า มาดูนะคะว่าปลูกในตะเข่งได้แล้วก็สามารถติดดอกได้ด้วยนะคะทุกคน ใช้พื้นที่ไม่ต้องเยอะนะคะใช้พื้นที่ไม่ต้องเยอะก็มีดอกให้เราได้เก็บกินทั้งปีได้เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ดอก แล้วไม่ต้องดราม่านะคะเคยเจอนะคะบางคนบอกว่าไปถ่ายตอนที่เขาออกในฤดูแล้วก็เอาคลิปมาอัพลงตอนนอกฤดูนะคะ อันนี้ก็คือเรียวๆนะคะก็คือ อ่า ออกในนอกฤดูจริงๆไม่ใช่แบบว่าไปถ่ายแบบ ในฤดูแล้วมาให้ดูไม่ใช่นะคะอันนี้ถ่ายหน้าปัจจุบันอย่างที่บอกค่ะวันนี้วันที่ สิบสองนะคะเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะทุกคน นะคะสะเดาทวายดกพิเศษนะคะ นี่ค่ะ